หรือไม่ก็อาจเมื่อกี้เห็นมีใครพูดขึ้นมาว่าหิวก็เป็นไปได้อะไรหิวแล้วมันแบบเห็นแล้วมัน
ไม่น่านะคะเวลาแมวตื่นเต้นบางทีก็จะมีแบบปกติแมวจะไม่อ้าปากหายใจเนาะไม่เหมือนหมาเวลาเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีแบบถ้าเขาแบบ
คันฟันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า อืม
excite มากๆเวลาแมวบางตัวที่มาโรงพยาบาลแล้วเครียด excite มากๆบางทีก็จะมีอ้าปาก
อืม
ลิ้นแลบได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะตื่นเต้น
อื ม
น่าจะเป็น feel ตื่นเต้นแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตไปถามคุณหมอพฤติกรรมในรายละเอียดอีกทีเพราะว่าไม่ใช่ทุกตัวด้วยที่ทำแบบนั้น
อ่า ได้ครับ อ๋อเอาเหรอครับอืมไม่ใช่ทุกตัวด้วยนะแต่เห็นเกือบทุกตัว
ค่ะ ที่บ้านดูนกไม่เป็น
เอาที่บ้านดูหนูไม่เป็น
อืมนั่งดูเฉยๆใช่
ทำไมอะ เอานั่งอยู่เฉยๆดีจังเลยอ่ะแมวนั่งเฉยๆนิ่งๆผมว่าดีนะ
เออนั่งดูนกเฉยๆค่ะ
โอเคครับคุณหมอเข้าเรื่องดีกว่าคืออย่างที่รู้กันครับว่ายุคนี้เนี่ยเรา เลี้ยงแมวที่บ้านเนี่ยเหมือนเขาเป็นเจ้านายเราหรือบางคนเลี้ยงเหมือนแบบเป็นลูกแบบลูกคุณหนูอะไรแบบเลี้ยงดีมากอยากรู้ว่าคุณหมอเนี่ยมองเห็นพฤติกรรมของทาสแมวในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับผมเช่นแบบว่าอาจจะแบบทุ่มเทในด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยแมวด้วยแล้วก็จริงๆสุนัขด้วยละกันเรียกว่าเจ้าของสัตว์เนี่ยตอนนี้เป็น
อืม
pet parent
ครับ
เนาะแล้วก็น้องเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวเอาไม่ได้มองว่าเราเป็นทาสนะแต่เหมือนเขาคือคนในครอบครัวของเราอะเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งตัวเราเองอะค่ะทุกวันนี้เราอะเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น
อืม
เจ้าของเนี่ยเวลาจะเลือกใช้อาหารเนี้ยจะซื้ออาหารจะหาคุณหมอจะซื้อคอนโดหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนให้ความสำคัญกับข้อมูล
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอพฤติกรรมมันเปลี่ยนทั้งหมดอะค่ะการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาก็จะมี ชุดความรู้หรือว่าเลือกในสิ่งที่ดีที่เหมาะสมอะค่ะมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย พอเจ้าของเนี่ยเขายกระดับการเลี้ยงเป็น pet parent มีการหาข้อมูลเนี่ยสิ่งที่จริงๆมันเป็นประโยชน์คือสุดท้าย เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีให้กับน้องแล้วก็ทำให้แบบพัฒนาวงการทั้งค่ะทั้งแบบ
อืม
อุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงเองหรือว่าอุตสาหกรรมข้างๆสัตว์เลี้ยงเนาะที่ต้อง provide สิ่งที่ดีเพราะเจ้าของอะค่ะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้น้องอยู่แล้วแล้วมีการทำการบ้านมีการหาข้อมูลมาก่อนซึ่งตรงเนี้ยค่ะทำให้เราเอ้ยเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันในฐานะที่เราเป็นโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็ provide ในเรื่องของ ความรู้เรื่องของ educate มากขึ้นหรือเปล่าบางทีเจ้าของเนี่ยถ้าเขารู้ว่ามันมีสิ่งเนี้ยดีอยู่
อืม
เขาก็จะเลือกให้น้องบางทีเอ้ยเขาที่เขาไม่ได้พาน้องมาป้องกันหรือไม่ได้มาตรวจสุขภาพหรือไม่ได้ไม่รู้เลยว่าเอ้ยแมวมันสามารถเป็นข้อเสื่อมได้นะแมวกินอย่างนี้จะเป็นไตนะแมวเป็นเบาหวานได้นะ
อืม อืม
คือจริงๆอะค่ะถ้าเขารู้มีเข้าถึงข้อมูลเขาก็จะสามารถที่จะแบบดูแลได้มากขึ้นดีขึ้นป้องกันเหมือนกันค่ะคิดว่า ชุดของ การเข้าถึงข้อมูลหรือการทำการบ้านเนี่ยเป็นในทุกธุรกิจเนาะทั้งสุนัขด้วยแมวด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เขาดูแลน้องได้ดีขึ้น
อืม
อืม